สวัสดีครับพบกับสรุปข่าวฟุตบอลไทยเราเริ่มต้นกันที่กระหึ่มอาเซียนสะเทือนวงการฟุตบอลไทยนะครับเปิดโฉม สิบเอ็ด แข้งทีมชาติไทยชุดใหญ่ ยุคจุดตะละเทพลุยศึกชิงแชมป์เอเชียแต่ละตำแหน่งแข้งเทพของจริงหลังจากมาดามแป้งนวลพรรณ ล่ำซำนะครับนายกสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยได้สร้างความฮือฮาเปิดตัวเอริก คาห์ลฟูลแบ็กซ้ายตัวเก่งลูกครึ่งไทยสวีเดนจากลีกสูงสุดเดนมาร์กเข้าสู่ทีมชาติไทยชุดใหญ่อย่างเป็นทางการนะครับโดยเอริก คาห์ลนะครับจะเข้ามาเป็นขุมกำลังสำคัญของทีมชาติไทยชุดสู้ศึกอาเซียนคัพ สองพันยี่สิบเจ็ด รอบคัดเลือกที่จะเปิดฉากขึ้นเดือนมีนาคมที่จะถึงนี้ซึ่งจะเอาทีมแชมป์เพียงแค่หนึ่งเดียวเท่านั้นไปแข่งขันในรอบสุดท้ายที่ประเทศซาอุดิอาระเบียไม่เพียงเท่านั้นนะครับจับตาให้ดีคาดว่าเดือนมีนาคมนี้ทีมชาติไทยจะได้กองหน้ารายใหม่อย่างจูดซุนซับเบลกองหน้าตัวจบสกอร์ลูกครึ่งไทยอังกฤษเข้าสู่ทีมเป็นครั้งแรกอีกด้วยเปิดผัง สิบเอ็ด ตัวจริงทีมชาติไทยชุดใหญ่ยุคใหม่ลุยศึกเอเชียคัพ สองพันยี่สิบเจ็ด รอบคัดเลือกเดือนมีนาคมมีดังนี้นะครับรับรองก็คือเอเชียผู้รักษาประตูเป็นปฏิบัติคำใหม่กองหลังนิโคลัสมิเกลสันโจนาธานเข็มดีเอเลสดอลเลาะเอลิคาวกองกลางคู่กองกลางรับวิลเทพป้อมพันธ์วิลเลียมไวโดโชหรือธนวัฒน์ซึ่งจิตถาวรกองกลางสามประสานในแนวรุกสุพนัทเหมือนตาชนะทิพย์สงกสินเบนจามินเจมส์เดวิดและสุภโชคสารชาติส่วนกองหน้าตัวเป้าเป็นจูดซุนซับเบลหรือเพทริกกุตตับสันนะครับแฟนๆคิดเห็นกันอย่างไรนะครับชุดนี้สามารถเข้าไปรอบลึกๆในศึกเอเชียคัพ สองพันยี่สิบเจ็ด ได้หรือไม่ ด่วนสื่อเวียดนามโพสต์ตอบสวนทีมชาติไทยปมใช้นักเตะต่างชาติเดือดก่อนแมตช์จะเริ่มสื่อดังของเวียดนามนะครับยันทันเทาสองสี่เจ็ดโพสต์ตอบคำวิจารณ์ทีมชาติไทยหลังเจอกระแสใช้นักเตะโอนสัญชาติบราซิลอย่างเหงียนซุนซอนถึงจะชนะได้ โดยเหงียนซุนซอนนะครับก็หน้าโอนสัญชาติบราซิลเหมาคนเดียวสองประตูพาทีมชาติเวียดนามคว้าชัยชนะเหนือทีมชาติไทยรอบชิงชนะเลิศนัดแรกที่เวียดตรีสเตเดียม ไม่เพียงแค่นั้นนะครับเหงียนซุนซอนยังครองดาวซัลโวสูงสุดอยู่ที่เจ็ดประตูพร้อมกับจารึกประวัติศาสตร์นักเตะเวียดนามที่สามารถยิงประตูสี่นัดติดต่อกันได้ในรายการนี้ได้เป็นคนแรก จากผลงานอันแข็งแกร่งของเวียดนามถูกมองว่ามาจากการที่พวกเขามีนักเตะโอนสัญชาติอย่างเหงียนซุนซอนอยู่ภายในทีมกระทั่งล่าสุดสื่อเวียดนามได้โพสต์ตอบกลับด้วยข้อความความคิดเห็นจากแฟนบอลไทยระบุว่าเวียดนามต้องพึ่งพานักเตะโอนสัญชาติถึงจะสามารถเอาชนะทีมชาติไทยได้ พร้อมกับแนบภาพบรรดานักเตะลูกครึ่งของทีมชาติไทยที่ลงเล่นในศึกอาเซียนคัพ สองพันยี่สิบสี่ ในครั้งนี้ด้วยเพื่อเป็นการตอบโต้ในทำนองที่ว่าทีมชาติไทยก็ใช้นักเตะจากต่างชาติหรือว่าลูกครึ่งเช่นเดียวกันนั่นแหละ ทำเอากลายเป็นประเด็นที่ถูกพูดถึงกันอย่างมากทั้งฝั่งแฟนบอลชาวไทยและฝั่งแฟนบอลเวียดนาม โดยรายชื่อนักเตะดังกล่าวของทีมชาติไทยก็ประกอบไปด้วยโจนาธานเข็มดีลูกครึ่งไทยเดนมาร์ก เจมส์เบเรตฟอร์ดลูกครึ่งไทยอังกฤษ นิโคลัสมิเคลสันลูกครึ่งไทยนอร์เวย์วิลเลียมไวเดเชอร์ลูกครึ่งไทยสวีเดน เบนเดวิดลูกครึ่งไทยอังกฤษและแพทริกกุตสันลูกครึ่งไทยสวีเดนนะครับ ก็โพสต์มาตอบโต้นะครับ อันมึงลืมหยังไปหรือเปล่าบอกเวียดนาม ที่ไทยดึงมาเขาเป็นลูกครึ่งหมดเลยนะมีเชื้อสายไทยนะครับแต่เงียนส่วนซอนนั้นโอ้ยจะแมนคือเวียดนามคักพ่อแม่พี่น้อง นั่นโอนสัญชาติไม่มีเลือดผสมเลยนะฮะ ก็ต้องว่าเป็นประเด็นร้อนแรงดราม่ากันอยู่ณตอนนี้นะครับ กระหึ่มช้างศึกเปิดเงินรางวัลนะครับทีมชาติไทยรับเละหากจารึกประวัติศาสตร์ที่สนามราชมังคลากีฬาสถาน รับแน่นอนแล้วแปดล้าน มาซาดะอิชิหัวหน้าโค้ชชาวญี่ปุ่นนะครับเตรียมนำทัพช้างศึกทีมชาติไทย ลงสนามแมตช์ชี้ชะตาแชมป์ พบกับทีมชาติเวียดนามณสนามราชมังคลากีฬาสถานประเทศไทย ในการแข่งขันศึกฟุตบอลอาเซียนมิตซูบิชิอิเล็กทริกคัพ สองพันยี่สิบสี่ รอบชิงชนะเลิศนัดที่สองวันที่ห้ามกราคมนี้ ซึ่งผลงานในรอบแบ่งกลุ่มทำให้ทีมชาติไทยกวาดเงินรางวัลไปแล้ว สี่จุดเจ็ดหนึ่ง ล้านบาท แบ่งเป็นรอบรองชนะเลิศที่ได้รับเพิ่ม หนึ่งจุดเจ็ด ล้านบาท แล้วรวมกับเงินอัดฉีดจากท่านมาดามแป้งนวลพรรณล่ำซำจำนวนอีก สาม ล้านบาทจากการเข้ารอบรองชนะเลิศ ส่วนกรณีทะลุเข้าถึงรอบชิงชนะเลิศหากจบด้วยตำแหน่งรองแชมป์จะได้รับเงินเพิ่มเติมอีก สามจุดสี่สอง ล้านบาท สี่จุดเจ็ดหนึ่ง บวก สามจุดสี่สอง เงินรางวัลรวมทั้งสิ้นก็จะไปอยู่ที่ แปดจุดหนึ่งสาม ล้านบาทแต่หากทัพช้างศึกคว้าแชมป์ได้สำเร็จก็จะรับเพิ่มอีก สิบจุดสองหก ล้านบาท สี่จุดเจ็ด บวก สิบจุดสองหก เงินรางวัลรวมทั้งสิ้นทีมชาติไทยจะได้รับสูงถึง สิบสี่จุดเก้าเจ็ด ล้านบาท ซึ่งหากทีมชาติไทยคว้าแชมป์ได้สำเร็จไม่เพียงที่จะได้รับเงินรางวัลมหาศาลเท่านั้นแต่มาซาอิชิจะกลายเป็นกุนซือคนแรกในหน้าประวัติศาสตร์ที่สามารถพาทีมชาติไทย ประกาศคว้าแชมป์สมัยที่ แปด พร้อมกับทุบสถิติคว้าแชมป์ เอ เอฟ เอฟ คัพ สามสมัยติดต่อกันเป็นครั้งแรกอีกด้วยนะฮะ เปิดสถิติ Head to Head ทีมชาติไทยพบทีมชาติเวียดนามก่อนชี้ชะตาความเคลื่อนไหวนะครับก่อนเกมรอบชิงชนะเลิศแมตช์ชี้ชะตา ในศึกฟุตบอลอาเซียนมิตซูบิชิอิเล็กทริกคัพทีมชาติไทยยุคนิวเจนภายใต้การนำทัพของกุนซือญี่ปุ่นอย่างมาซาดะอิชิอิเตรียมเปิดบ้านรับการมาเยือนของทีมชาติเวียดนามภายใต้การนำทัพของคิมซังซิกกุนซือชาวเกาหลีใต้พร้อมตัวละครลับเหงียนซุนซอนหรือราฟาเอลสันเฟอร์นันเดสกองหน้าโอนสัญชาติบราซิลที่สนามราชมังคลากีฬาสถานในค่ำคืนวันที่ห้ามกราคมนี้ เปิดสถิติพบกันระหว่างทีมชาติไทยชุดใหญ่พบกับทีมชาติเวียดนามห้านัดหลังสุดปรากฏว่าทีมชาติไทยชนะได้สองนัดเสมอสองนัดและเวียดนามชนะได้หนึ่งนัดนะครับ เวียดนามวันไม่อยากเจอสองคนที่จะหยุดเงียนส่วนสอนอยู่หมัดตัดคนเดียวยวบทั้งทีมกลายเป็นที่ถูกพูดถึงกันอย่างมากนะครับสำหรับฟอร์มการเล่นอันร้อนแรงของเงียนส่วนสอนหรือราฟาเอลสันเฟอร์นันเดสกองหน้าโอนสัญชาติบราซิลมาเป็นทีมชาติเวียดนามที่ยิงไปแล้วเจ็ดลูกขึ้นท็อปอันดับหนึ่งดาวซัลโวอยู่ในตอนนี้ จากการยิงประตูสี่นัดติดต่อกันนะครับ จารึกประวัติศาสตร์นักเตะเวียดนามคนแรกที่ทำได้ในรายการนี้ จากการแข่งขันรอบชิงชนะเลิศนัดแรกเห็นได้ชัดเจนว่าเหงียนซุนซอนสร้างความผันผวนกับแนวรับทีมชาติไทยเป็นอย่างมาก โดยเฉพาะเฉลิมศักดิ์อักขีที่โดนเหงียนซุนซอน เล่นงานถึงสองครั้งสองคราก่อนจะมาแก้ตัวด้วยการพังประตูเวียดนามได้สำเร็จ ซึ่งหลายฝ่ายต่างก็มองเป็นเสียงเดียวกันว่าสองประกันหลังทีมชาติไทยที่จะเอาเหงียนซุนซอนได้อยู่หมัดอย่างแน่นอน รายแรกก็คือโจนาธานเข็มดีประกันหลังทีมชาติไทยเจ้าของส่วนสูงหนึ่งร้อยเก้าสิบเซนติเมตรที่รอบชิงชนะเลิศนัดแรกบุกไปเยือนเวียดนามนั้นเจ้าตัวไม่ได้ลงสนามเลยแม้แต่วินาทีเดียว ซึ่งแฟนบอลต่างมองเป็นเสียงเดียวกันว่าเจอโจนาธานเข็มดีคือคนที่จะจัดการเหงียนซุนซอนได้อยู่หมัดแน่ และเอเลสดาเลาะประกันหลังภูผาหินจอมแกร่งของทีมชาติไทยเจ้าของส่วนสูงหนึ่งร้อยเก้าสิบหกเซนติเมตรก็คืออีกหนึ่งคนที่จะจัดการมหาเทพส่วนซอนได้อยู่หมัดอย่างแน่นอน แต่น่าเสียดายที่ทีมจากลีกอินโดนีเซียไม่ได้ปล่อยตัวเขามาช่วยทีมชาติไทยในครั้งนี้ ซึ่งหากทีมชาติไทยจะสามารถเก็บเหงียนส่วนซอนตัดเขาเพียงแค่คนเดียวออกจากเกมได้รับรองศักยภาพของทีมชาติเวียดนามสู้ทีมชาติไทยไม่ได้แน่นอน โจนาธานเข็มดีคือความหวังของทัพช้างศึกในวันนี้ที่จะลงไปจัดการเหงียนส่วนซอนแล้วชัยชนะจะเป็นของทีมชาติไทยนะครับ นี่คือสรุปข่าวฟุตบอลไทยนะฮะซึ่งเป็นรอบเช้าของวันที่ห้ามกราคมนะครับ แฟนๆอย่าลืมนะครับค่ำคืนนี้สองทุ่มตรงนะฮะ รวมรวดเนื้อเป็นชาติเชื้อไทยนะครับลุ้นทีมชาติไทยปะทะกับทีมชาติเวียดนามในนัดชิงนัดที่สองนะครับ